รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัสครับ ตอนนี้แชมป์ของเรานะฮะคุณฟอร์ม กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบอยู่นะครับเพราะว่าคุณการคู่ต่อสู้นั้น
ค่ะ
จากที่เสมอกันมาเสมอกันมาเรื่อยๆตอนนี้ไม่ยอมเสมอแล้วนะครับขอขึ้นนำเป็น 6,000 ต่อ 4,000 อยู่
อืม
ซึ่งตอนนี้คุณฟอร์มเองนะครับผมก็เป็นแชมป์แล้ว8สมัย
ค่ะ
ถ้าได้สมัยนี้ก็9สมัย
อืม
เกือบจะครึ่งทางแล้ว
ถูกต้องค่ะ
แต่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเดาไม่ออกจริงน้องเชียร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าคุณการเองก็ถือว่าเป็นเบอร์แรงแห่งหมู่บ้านสตีลเลยจำได้ในการแบบว่าลงสู้ครั้งแรกเธอมา
ใช่
3,000 เลย คือใจสู้เลย
ถูกต้องแต่ไม่รู้เราจะได้เห็น 3,000 อีกหรือเปล่า
ค่ะ
เรามาดูดีกว่าว่าคุณการที่มีอยู่ 6,000 เนี่ยจะสู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
ไม่3นะฮะ
2ก่อนค่ะ
2ก่อนโอเคมา 2,000 รวมเป็น 4,000 ตรงกลางครับ 4,000 ตรงกลางครับดาวินชีขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์หนึ่งค่ะทีมสตีล
เบอร์หนึ่งกดแล้ว
ได้กดและก็ได้ตอบจนได้เชิญเลยค่ะ
ในที่สุดตอบครับ
เสี่ยงทายครับ
เสี่ยงทายถูกต้องครับ
ยินดีด้วยมากๆ
ภาพแรกนะครับน้องทรายเจริญปุระก็ทรายนะครับแล้วก็เอก็ทรายก็ทรายไว้เลย
ค่ะ
เอชยาก็เอาเอมาตั้งไว้ ภาพที่2ครับเป็นภาพของหวีนะฮะที่มีซี่ที่ห่างกับซี่ ที่ถี่
ถี่
ก็วงไว้ที่ถี่ก็เป็นถี่ใส่ยอยักษ์ใส่งองูตบเข้าไปเป็นเถี่ยงทรายเถี่ยงเสี่ยงทายรับไป 2,000 ครับ
เย้ ดีใจจริงๆที่เขาได้ตอบจนได้นะคะเบอร์หนึ่งของดิฉัน
ในที่สุด กดไปกี่ครั้งได้นับไหม
6 ครั้งครับ
6 ครั้งนะครับนับด้วย
โอ้ ปกติคนที่กดแล้วไม่ได้ตอบจะไม่ค่อยได้นับนี่คือแสดงว่าเขาจำจริงๆนะคะ
ใช่แล้ว
เขาเก็บจริงๆนะคะ
เจ็บจริงๆแต่ตอนนี้ที่เจ็บสุดน่าจะเป็นแชมป์ของเราเพราะว่าแชมป์ของเราเหลืออยู่ 2,000 ในขณะที่คุณการเหลืออยู่
อุ้ย
4,000 ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันนั่นหมายความว่าต้องหมดหน้าตักฟอร์มนะครับ พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
หมดหน้าตักแต่ไม่ได้หมดโอกาสแน่นอนหมดหน้าตักแชมป์ครับมา รวมกับอีก 2,000 จากคุณการเป็น 4,000 ถ้าคุณการโค่นแชมป์ได้คุณจะเป็นแชมป์คนใหม่ แต่ฟอร์มครับ ถ้าดึง 4,000 นี้กลับไปได้ คดีพลิกเลยนะ เราจะกลับมาเป็นฝ่ายนำทันที 4,000 ต่อ 2,000 แต่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าจะไปสู่เงินล้านต้องดึง 4,000 นี้กลับมาให้ได้ครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์4ค่ะกดแล้วค่ะทีมสติลค่ะ
คุณการครับ
สบประมาทค่ะ
ศพประมาท แชมป์คนใหม่ครับ ภาพแรกคือภาพของการสาดน้ำนะครับสาดภาพที่2ก็เส้นประภาพที่3เป็นภาพของเหล่าทหารที่กำลังหมอบอยู่หมอบแต่ไม่เอาออ่างตัดออ่างออกไปก็เลยกลายเป็นหมบนะฮะสาดประหมบศพประมาท
เหมาะ
น่าเสียดายสำหรับคุณฟอร์มจริงๆแต่เราได้แชมป์คนใหม่ครับคุณการครับเก็บเงินรางวัลสะสมไป 6,000 บาทในสมัยแรกของเธอครับ และวันนี้นะครับก็ต้องขอบอกลานะครับคุณฟอร์มนะครับแชมป์8สมัยของเราเงินรางวัลสะสมทั้งสิ้น 75,000 บาทพร้อมกับ Air Carrier X Inverter Plus ครับ และเขาก็ทำได้จริงๆอย่างที่น้องเชียร์คาดเดาเอาไว้
ถูกต้องค่ะต้องอย่างที่บอกคือเป็นเบอร์แรงเป็นเบอร์ต้นๆที่น่าสนใจของหมู่บ้านทีมสตีลเพราะว่ากดปุ๊บเขามักจะได้ตอบและนี่แหละค่ะเขาเป็นคนที่ล้มแชมป์ได้จริงๆแต่นะคะในเมื่อคุณเป็นแชมป์แล้วคุณได้เดินทางจากหมู่บ้านเราไปแล้วนะคะดิฉันก็ต้องขอดูแลลูกทีมในหมู่บ้านของดิฉันต่อไปนะคะคุณการคะคุณพร้อมนะคะ
ครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะคนแรกที่จะลงไปสู้กับคุณการเป็นใครนั้นแรนดอมค่ะ
เบอร์11ครับ
เบอร์11ค่ะแนะนำตัวเลยนะคะ
ค่ะชื่อนิดค่ะ
คุณนิดนะคะตั้งแต่มานั่งยังไม่ได้กดสติลเลย
ยังค่ะยังไม่มั่นใจก็เลย
ยังไม่มั่นใจนะคะแต่ลงไปต้องมั่นใจแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ มั่นใจค่ะมั่นใจ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะฉะนั้นแล้วคุณนิดสู้ๆค่ะ
สวัสดีครับคุณนิดครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นแม่บ้านค่ะ
เป็นแม่บ้านเพิ่งมายังไม่ทันที่จะได้ทำใจเลยต้องลงมาแล้ว
ค่ะ ค่ะเพิ่งมา เยอะ <chuckles> พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่นะครับตื่นเต้นไหมครับ
ค่ะ ก็มีนิดหน่อยค่ะ
มีนิดหน่อยนะสะกดความตื่นเต้นเอาไว้นะครับและโฟกัสอยู่ที่จอกับหูอย่าลืมนะครับสำหรับทั้งคู่นะครับทั้งคุณการและคุณนิดนะครับครบ5สมัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Air Carrier X Inverter Plus Air รุ่นที่ดีที่สุดจาก Carrier รอคุณอยู่ plus มากมายครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับผมรวมถึงการดีไซน์รูปโฉมที่สวยหรูและที่สำคัญยังเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำสุด limited นะครับนอกจากนั้นแล้วนะฮะยัง plus ไปด้วยระบบฟอกฝุ่น PM 2.5 สามารถกำจัดไวรัสได้เหมาะสำหรับพวกเราในยุคสถานการณ์นี้มากๆและยัง plus ไปอีกครับกับการประหยัดไฟแบบสุดๆนะครับกับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ระดับสูงสุดเลย 3 ดาวและสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังคิดจะเปลี่ยนแอร์อยู่ผมมีข่าวดีมาบอกครับเพราะว่าตอนนี้ Air Carrier นะครับเปิดแคมเปญร้อนนี้ฟรีค่าไฟคุณจะได้รับค่าไฟฟรี 2 เดือนนะครับผมเมื่อคุณเลือกซื้อ Air Carrier รุ่น X Inverter Plus เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนะครับผมถึง 15 พฤษภาคม 2564 นี้ครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ Davinci ใส่ให้คนละ 10,000 ครับและสู้กันมาคนละ 2,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ 3 พยางค์ 3 พยางค์รหัสภาพมาครับ น้ำระบายไม่ได้
เบอร์4กดแล้วค่ะ
เบอร์4กดแล้วนะฮะและสิทธิ์เป็นของเขาครับผม
อ่ะมาเลยค่ะตอบว่า
สตันท์แมนครับ
สตันแมน ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับหนุ่มคนนี้เขายืนอยู่ข้างสระว่ายน้ำของเขาเขาบอกว่าน้ำระบายไม่ได้แปลว่าสะตันสะตันภาพที่2เป็นท่อนไม้ก็ไม้ ไม้3นะฮะเลข3ไม้ตรี นั่นเองก็ใส่เข้าไปเป็นสะตันสะตันและภาพสุดท้ายผู้ชายฝรั่งก็แมนสตันแมนรับไป
แมน
2,000 ครับ
ได้ตอบแล้วค่ะเบอร์1กับเบอร์4ของดิฉันดิฉันมีความสุขมากแล้ว
ใช่ น่าจะกดไว้พอๆกันนะ 4-5 ครั้งเหมือนกันแต่ว่าข้างหน้านี้ก็ยังเสมอกันอยู่ครับแต่จาก 10,000 ตอนนี้มาเสมอกันที่ 8,000 สู้กันมาใหม่ครับคนละ 2,000 ตรงกลาง ใครได้ไปกลับมาเท่าทุนที่ 10,000 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ3พยางค์อีกครั้ง3พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ3พยางค์อีกครั้ง3พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์12กดแล้วค่ะ
คุณนิดครับ
อุปกรณ์นะคะ
อุปกรณ์ถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับสาวคนนี้เขากำลังอุดอยู่นะฮะอุดหูหรือว่าอุดนั่นเองแต่ภาพที่สองบอกไม่เอาดอเด็กตัดดอเด็กออกไปก็เลยเหลือแต่อุแล้วไปใส่กับชื่อของคุณบอย ปกรณ์กลายเป็นอุปกรณ์นั่นเอง 10,000 ต่อ 6,000 ครับ ถูกนำไปก่อนนะครับสำหรับแชมป์ของเรานะครับสู้เท่าไหร่ครับคุณการครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางโอกาสตีเสมอของแชมป์นะครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ
โอ้โห
การครับ
ลวดหนามค่ะ
ลวดหนาม ถูกต้องครับ ภาพแรกลิงก็ลอลิงภาพที่2วอแหวนและภาพที่3ดอเด็กก็ได้คำว่าลวดแล้วนะฮะแต่เขาชี้ไปที่ดอเด็กที่มีความหนา
หนา
หนาใส่มอม้าปิดท้ายก็หนามลวดหนามเสมอกันที่ 8,000 ครับ คนละหมัด2หมัดครับต่อเลยดีกว่าคุณนิดครับสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
นี่
2,000 ถ้าเป็นคุณการเขา 3,000 แล้วนะ
โอ้
สองก่อนนะ
2ก่อนนะครับมารวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางครับใครได้ไปกลับมาเท่าทุนนะครับที่ 10,000 ต่อ 6,000 Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ คุณการครับ
สอพลอค่ะ
สอพลอถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับดินสอนะฮะแต่ภาพที่2บอกว่าไม่เอาดินนะฮะการทิ้งไปภาพที่3พี่พลตันทเสถียรนะครับผมพลพลอพลแต่ว่าใส่ออ่างปิดท้ายจากอ่างเข้าไปกลายเป็นพลอทันทีสอพลอ
ค่ะ หล่อ
10,000 ต่อ 6,000 แชมป์กลับมานำครับ เอาละคดีพลิกอีกแล้วนะครับเที่ยวนี้คุณการนะฮะแชมป์ของเราสามารถตีทัพกลับมานำได้ คุณนิดครับเหลืออยู่ 6,000 ห่างกันแค่ 4,000 เองสู้เท่าไหร่ครับ
2,000ค่ะ
อืม
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงนี้ถ้าเกิดคุณนิดดึงกลับไปได้เสมอแต่ถ้าหลุดให้คุณการ ห่างกันไกลละทีนี้ 4,000 ตรงกลางครับ Davinci ขอ2พยางค์2พยางค์ รหัสภาพมาครับ 3 2 1
อุ้ย
ภาพแรกนะครับเป็นภาพของนกนะครับอีกคำหนึ่งที่เขาใช้เรียกนกก็คือ วิหก วิหก ภาพที่2 อาก็สระอามาตั้งรอไว้ภาพที่3หมากเรือนะฮะก็คือ
รอ
เรือ นะฮะมาตั้งไว้และภาพสุดท้ายครับตัดคอควาย
คอควาย
ออกไปเลยกลายเป็น วิหารนั่นเอง Davinci ขอคืน 4,000 และแล้วคุณนิดก็เข้าสู่โซนอันตรายจนได้แล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์ด้วยคราวนี้เลย ยุบเร็วเลยเพราะต้องสู้กันมาแบบอัตโนมัติคนละ 2,000 นะครับมาครับคนละ 2,000 รวมเป็น 4,000 ตรงกลางทำให้คุณนิดเหลือ 2,000 และถ้าหลุดอีกข้อหน้าต้องหมดหน้าตักเพราะฉะนั้นต้องดึง 4,000 นี้กลับไปให้ได้แล้วจะได้มาเสมอกับแชมป์ที่ 6,000 4,000 ตรงกลาง Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ Davinci ขอ4พยางค์4พยางค์ รหัสภาพมาครับ
เบอร์5กดแล้วค่ะ
เบอร์ 5กดแล้ว
อุ้ยคุณนิด
คุณนิดครับ
บันดาลโทสะ
บันดาลโทสะถูกต้องครับ ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของดา
ค่ะ
นะฮะที่กำลังยื่นขนมปังหรือที่เรียกว่าบัน
บัน
มานะครับผมก็เป็นบันดา
ค่ะ
บันดาใส่ลอลิงจากลิงเข้าไปเป็นบันดาลบันดาลทำอะไรอยู่กำลังโทรอยู่ภาพที่3ก็คือสะนะฮะสอเสือรอเรือสระสะนะครับแต่ภาพสุดท้ายเขาบอกตัดรอเรือออกไปทั้งจากโทและสะสะกดให้ถูกเลยออกเสียงถูกด้วยบันดาลโทสะเสมอกันที่
โทร ค่ะ
6,000 ครับ คุณการครับแชมป์สู้เท่าไหร่ครับ
2,000 ค่ะ
2,000 มาครับรวมเป็น 4,000 ตรงกลาง 4,000 ตรงกลางเอาไปอีก2พยางค์ครับ2พยางค์รหัส ภาพมาครับ
ยังไงคะ
2พยางค์นะครับ คุณนิดครับ
สาโท
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เบอร์4 กดไว้แล้วค่ะ
เบอร์ 4กดไว้ครับ
คุณการลองไหม เอาล่ะมาถึงอีกครั้งค่ะเบอร์4เชิญค่ะ
โสภาครับผม
โสภาครับผมคำตอบที่ถูกต้องถูกต้อง ภาพแรกนะครับเป็นภาพของ3โพดำนะฮะแต่ภาพที่2เขาบอกให้ตัดม้าดำออกไป
ม้าดำ
ก็เลยตัดมอม้าออกไปจากคำว่า
ค่ะ
3ก็เหลือสา
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ดำจากโพดำก็เลยเหลือแต่สาโพโสภารับไป 2,000 ครับ เสมอกันอีกแล้ว
ยังไงคะ คู่ตรงหน้า
เสมอกันที่ 4,000 ครับตอนนี้สู้กันมาครับคนละ 2,000 ตรงกลาง รวมเป็น 4,000 ตรงกลางและทำให้ทั้งคู่เหลืออยู่คนละ 2,000 ถ้า
เอ๊ะ
4,000 นี้ตอบผิดหรือปล่อยหลุดไปอีกข้อหน้าหมดหน้าตักคู่นะครับ 4,000 ตรงกลาง 2 พยางค์อีกแล้ว Davinci ขอ 2 พยางค์ แต่เป็นรหัสเสียงครับ
บอกปองกูลว่าตกลงแบบสั้นๆ บอกปองกูลว่าตกลงแบบสั้นๆ บอกปองกูลว่าตกลงแบบส้นๆ
เบัอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งค่ะ
บอกปองกูลว่าตกลงแบบสั้นๆ บอกปองกูลว่าตกลงแบบสั้นๆ
5 วินาทีครับ ตอบครับ
เคป๊อป
เคป๊อป
ถูก
ถูกก็ถูก บอกปองกูลว่าตกลงแบบสั้นๆนะฮะตกลงก็คือโอเค
ค่ะ ค่ะ
นะปองกูลก็คือป๊อปแต่ให้พูดแบบสั้นก็เคป๊อป
เฮ้ยเคอะป๊อปเงี้ยเคป๊อปเงี้ย
เคป๊อป เคป๊อปนั่นเองกลับมานำครับ 6,000 ต่อ 2,000 โชคดีครับคุณนิด คุณการเขาตอบถูกเหลืออยู่ 2,000 พอดีพอดี จะแบ่งหรือจะวัดดีฮะ
แบ่งค่ะ
แบ่งนะครับโอเคมาครับคนละ 1,000 ครับรวมเป็น 2,000 ตรงกลาง และถ้าดึงกลับไปได้นะครับจะขึ้นตามที่ 3,000 ต่อ 5,000 2,000 ตรงกลาง ดาวินชีขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าหมดเวลาแล้ว
โถ
กลับมาเจอกันใหม่อีกครั้งกับ Davinci เกมถอดรหัสครับยังอยู่กับคู่นี้นะครับติดตามกันครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ